พระพุทธเจ้า ทรงเปล่งผ้าฉัพพรรณรังสี จากพระคันธกุฎี แล้วตรัสหลักธรรมคำสอน ที่ทำให้พวกเธอบรรลุอรหัตผล ในบางคราว ช่วยให้คนเล็กคนน้อย ที่จะทำความดี หรือทำบุญกุศล เกิดกำลังใจ ทวีศรัทธาความปลาบปลื้มใจ ได้รับผลจากการทำกุศลนั้นยิ่งขึ้น เช่นในคราวที่อุบาสกคนหนึ่ง นิมนต์พระพุทธเจ้า มาจัดถวายทานที่มณฑป นางกุณฑาสีคนหนึ่ง ให้ดอกไม้ที่เก็บจากป่า มาเห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่ง มีฉัพพรรณรังสีเปล่งออกไป ก็เอาดอกไม้บูชา ด้วยความเลื่อมใสต่อมา ได้ตายแล้วไปเกิดใน